แล้วก็รู้นะ เออ ทำไมทำหน้าทำท่าเหมือนกันเลยวะ เดี๋ยวส่งให้คิมเดี๋ยวส่งให้คิม ทางผู้จัดการเตรียมทะเบียนสมรสมาไหมคะได้ชูทีเดียว
Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้เวลานอน เดี๋ยวฮอร์โมนไม่ทำงาน
เอามา
อ่ะพูดถึงงานพัฒนินก่อนเป็นไงบ้างกับ
ได้ครับ
ปีที่สี่ของหมาก
อ่าเป็นเป็นเอ่อ brand ambassador ปีที่สี่ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆที่ยังใช้กันอยู่นะครับ <laughs> ครับผมก็เขาก็เป็นลูกค้าที่น่ารักครับผมก็มีอะไรก็เอ่อส่งให้ตลอดแล้วก็ให้ช่วยอันนี้ให้ช่วยขายตลอดนะครับผมก็น่ารักแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเกียรติมากๆที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะฮะก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับอืม
หมากมีวิธีเลือกกรอบแว่นให้เข้ากับกรอบหน้าเรายังไงบ้าง
ผมว่าแล้วแต่โอกาส ผมว่าแล้วแต่โอกาสดีกว่า ก็บางวันถ้า ไปกองเงี้ยก็ใส่แว่นอ่านบทไปใส่แว่นสายตาไปบางวันก็ไป adventure หน่อยก็จะเป็นทรง sport sport หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเราเป็นคนชอบใส่แว่นมั้ย
ชอบใส่แว่นไหมชอบเพราะว่าเดินทางบ่อยเอ่อขึ้นเครื่องบินขับรถอะไรเงี้ยก็ไปตลอดครับผม
หลายคนบอกว่าใส่แว่นแล้วจะดูแบบสุขุมเป็นผู้ชายอบอุ่นคูล
เหรอ แล้วเหรอ <laughs> แล้วแต่บุคลิกแล้วแต่บุคลิกครับผม
ๆอ่าอ่ะให้หมากฝากแนะนำถ้าคนจะซื้อแว่นมันต้องแบบสไตล์แบบไหน
ได้ครับผมก็ไอซิเบลินนะครับเป็นแว่นที่ functional เนาะอย่างที่บอกไปก็คือมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับผมก็ยังไงก็เอ่อลองเอ่อเข้าไปในร้านแว่นแล้วก็มองหาไอซิเบลินแล้วก็ทดลองใส่กันได้นะครับเบาสบายครับ
อ่ะกับรางวัลที่ได้ไปล่าสุด
โอ้ย อ่ะครับผมดีใจภูมิใจนะครับที่เขาก็อุตส่าห์เลือกเรานะฮะทั้งๆที่เราก็ผลงานเอ่อก็ออกไปตั้งนานแล้วนะครับผมก็ยังก็ยังดีใจที่เป็นที่นิยมที่ที่ที่จีนอยู่นะครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆจีนด้วยแหละที่สนับสนุนผลงานของของประเทศไทยไม่ใช่ของเราของประเทศไทยนะครับผมที่ได้รับชมตลอดอะไรเงี้ยอืมขอบคุณครับ
ซึ่งรางวัลนี้ดูเหมือนแบบว่ามันเป็นได้รับการโหวตจาก
ได้รับการโหวตจากจากจากเวโบใช่น่าสิก็ก็ดีใจ
ไม่ใช่เราเราเคยรู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราที่ประเทศ
Popular ที่นู่น
ไม่เคยรู้เลยไม่เคยรู้เลยก็อย่างที่บอกก็คือดีใจจริงๆที่เขาได้แบบเห็นผลงานของเราก็อยากจะ ก็ทำให้อาจจะมีโอกาสได้มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็หวังว่าจะได้ ได้ได้เจอกันในอีกแพลตฟอร์มหรือว่าอะไรอย่างอื่นการทำงานในประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์จีนหรือว่าแบบหมากเคยมองภาพตัวเอง
เคยจริงเฮ้ยเหมือนเหมือนเคยมีอ่ะเหมือนเคยมีแต่ยังยังไม่มีโอกาสจริงๆเท่าไหร่ครับผมอืม
ถ้าถ้าเราต้องไปเล่นนี้คิดภาพตัวเองออกไหมคะ
คิดไม่ออกเลยว่าจะพูดภาษาอะไร
เราต้องฝึกไหมแบบ
นั่นน่ะสิก็อาจจะต้องก็ต้องฝึกภาษาจีนครับผม
แต่งานวันนั้นคือดาราซุปเปอร์สตาร์จีนเกาหลีก็มา
โห ใช่ดาราแบบเยอะมากๆก็เป็นอีกงานที่แบบสีเสียงก็จัดเต็มเนาะแสงสีเสียงก็จัดเต็มนักร้องนักแสดงอะไรก็เต็มไปหมดเลยครับผมแฟนคลับแฟนคลับก็เยอะมากเออ
ในงานมี moment น่ารักนะคะ มีกองเชียร์สองคน
สองคน
เออที่ที่เขากรี๊ดคุณหนักมากเลยนะคะ
<laughs> ก็เราอยู่นั่งอยู่ข้างกันอะไรอย่างนี้ครับผมกับกัฟเองเขาก็เราก็ทำงานด้วยกันครับผมกับเฟิร์นก็ ก็เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันเออ
เขินไหมเขากรี๊ดสองคนนั้น
เขิน <laughs> เขินไม่
ร่วมด้วยช่วยกันกรีด
เราเราก็แกล้งกันไปกันมานั่นแหละพอกัฟได้แล้วก็ฮิเราก็เชียร์เชียร์เชียร์พอเฟิร์นได้แล้วก็ฮิอะไรอย่างเงี้ย
ใครเงียบเราสองคนก็ไม่เงียบก็คือ
ไม่เงียบไม่เงียบแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
เราสู้สู้สู้ครับ ฮะ
อ่ะเรื่อง คิมหายป่วยแล้ว
อ้อหายหายป่วยแล้วหายไหม
ก็คิมให้สัมภาษณ์ว่าหายแล้ว
<laughs> ก็ จริงๆก็หายแล้วจริงๆก็หายแล้วครับก็เขาเรียกว่าตอนนี้กำลัง maintain เหมือนแบบก็พยายามคุมทุกอย่างให้แบบไม่มี ภูมิแพ้ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
แต่แต่นอนสองทุ่มนี้มัน
ใช่นอนสองทุ่ม
แล้วตอนนี้นอนแล้ว
ตอนนี้ก็
ยังยังอีกสามอีกประมาณสิบสามนาที
ตอนนี้ดูซีรีส์อยู่อยู่กับยาย่า <laughs> ที่บ้าน
อ๋อ
แล้ว เวลามันเรา
เออเวลามันต่างกันมาเพราะว่าเรานอนเร็ว
ใช่ไม่เราก็นอนเร็วครับจริงๆจริงๆเราเราสองทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบบต้องเอาลูกไปนอนส่งลูกไปนอนสองทุ่มแล้วก็ขึ้นห้องแล้วก็นอน
เออ
ใช่เวลาเดียวกัน
เออ
หมากนอนสองทุ่ม
ปกติเราเป็นคนนอนอย่างนั้นป่ะ
นอนอย่างนั้น <laughs> ใช่ใช่ครับแต่วันวันเนี้ย
เออ
วันนี้สองสองทุ่มกว่าละ
คือพอเวลาตอนนี้คือถ้าแบบว่าเลยสองทุ่มก็คือจะมีปฏิกิริยาละ
ง่วงแล้ว
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราเราพยายามนอนให้เร็วเพื่อเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้ตื่นเช้าไปทำอย่างอื่นไปแบบออกกำลังกายไปทำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรเท่านั้นเองครับ
ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ใช่
อ่า จากที่เมื่อก่อน
แต่ว่าทำงานถึงสี่ทุ่มได้ครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนได้ได้ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ตามไปแล้วตาม
หายแล้วคิมหายแล้วแสดงว่าจะมีน้องแล้วปะคะ
อ้าย
อีกแล้วเหรอ
เรา เรา <laughs> เรา plan เรา plan กันคุยกันแล้วตัดสินใจแล้ว
ว่า
ว่า
ว่าจะมีเมื่อไหร่
เพราะว่าคิมเพราะว่าคิมไม่เพราะว่าเพราะว่าคิมบอกว่าไม่ต้องหมอดูไม่ต้องหมออะไรแล้ว
ไม่ใช่ใช่เอาเอาที่เอาที่เอาสบายใจดีกว่าใช่แต่ว่าก็
ผมมากกับเนี่ยนางพยาบาลคิมนี่แหละ
ก็ก็มีมีเชื่อหมอดูอยู่บ้างในในใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในใจด้วย
ในใจใช่ใช่
แล้วเราประมาณช่วงไหนคะพอที่เล่าได้ หรือว่าอยู่ในใจหรือว่ายังไง
ไม่นานอ่ะไม่นาน
ไม่ไม่ไม่งั้นพี่ถามอะไร
ไม่ไม่นานก็คือ
<laughs> ไม่นานไม่นาน
ที่หมากกับคิมตกลงกันว่า
น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือต้องเอ่อเราพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยไม่เอ่อจะไม่เดินทางจะไม่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ค่อนข้างจะวางแผนเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แปลว่า
ซึ่งตอนนี้
ใช่
หลังงานแต่งณเดชน์ปะ
เอิมเอิม เดี๋ยวรู้พี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้
จะถามว่ามันเริ่มไหม
ไม่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราก็ต้องเริ่มเคลียร์แล้วตอนนี้
ใช่เคลียร์งาน
ใช่ใช่ครับก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มเคลียร์หรอกเริ่มวางแผน
เออ
ใช่รับงานได้เรื่อยๆแต่ว่าเอ่อ ต้องวางแผนดีๆในอนาคต
อ่ะปีหน้าปีหน้าหมากคิวหนักไหมเยอะไหม
ปีหน้า
หรือว่าหรือว่าหมากคิมมาหมากหมากน้อยคิมน้อยจะมาปีหน้าเลย
<laughs> เอ๊ะ ผมได้ข่าวไว้ว่าน้องจะมีงานปีหน้าแต่ว่าก็ก็ก็ต้องก็ต้องทำให้มันเสร็จอะไรเรียบร้อยก่อน
เออ หมายถึงทำงานให้เสร็จ
ทำงานให้เสร็จ
เอาแปลว่าปีหน้าก็คือยังงานแน่นอยู่
อ่า
ก็แสดงว่าปีถัดไปแหละ
อ่า
เอ๊ะก่อนงานแต่งณเดชน์ก่อนนะ
น่าจะจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวไปถามเขาเองดีกว่าผมไม่กล้าพูดผมไม่กล้าพูด
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ใช่หมายถึงถามเราว่าก่อนงานแต่งนะเด็ดหรือเปล่า
เออ
มาใส่
มันงานแต่งณเดชน์มันก็ใกล้มากแล้วนะ
เออ
มันก็ใกล้มากแล้วนะ
หลังงานแต่งแล้วกันงั้น
เออ
หลังงานแต่ง
ถ้าแต่งณเดชน์มันประมาณเมษา
กว่าไหนต้องบิน ต้องบินไปแต่งงานที่นู่นอีกก็ต้องอะไรอีกเออ
อ่า
น่าจะ
ก็ก็คือ
อ่ะแค่นี้พูดแค่นี้ดีกว่า
ก็คือก็คือจะก็คือจะบินไปต่างประเทศให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน
โอ้ <laughs> อ่า
อ่ะงั้นก็ต้องรอหลังงานแต่งเพื่อนนะ
แสดงว่ามันมาพร้อมกันณเดชน์ยาย่าเลยดิถ้าเขาแต่งเสร็จแล้วเขาก็
อุ้ยอันนั้นอันนั้นไม่รู้อันนั้นผมไม่ไม่รู้เหมือนกัน
พี่แค่สมมติให้ฟังว่า
ว่าเออ
<laughs> ก็มีพร้อมกันก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็จะได้โตพร้อมกัน
เออ แสดงว่าอย่างที่ยาย่าเขาพูดว่าจะจะได้มีผู้หญิงผู้ชายจะได้มาแบบว่า
อะไรนะอะไรนะ
เขาจะจับเขาเออจับ
จะจับ <laughs> จะจับ
เออ
อย่าเลยลูกอย่าเลยอย่า
เอาอีกแล้วทำไมยืนยันอย่างนี้แล้ววะ
ห่างๆกันบ้างลูก
เออ เออ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกแล้วแต่แล้วแต่เด็กถ้ามันจะมีถ้ามันจะยังไงก็แล้วแต่ครับ
เออแต่ว่ากลับมาที่บ้านเรา
อาจจะแต่คิดอยากได้ลูกสาวนะ
คิมอยากได้ลูกสาวใช่ใช่ผมผมอยากได้ลูกชาย
เออ
ใช่ต้องเป่ายิงฉุบกัน
ไม่เห็นคิมบอกอะไรนะ
ใครชนะ
บอกบอกที่ถูกกัน
ต้องเป่ายิงฉุบกัน
เพราะเห็นคิมบอกว่ามันก็ยังไม่ลงตัวบอกตามใจพี่หมากแต่คิมอยากได้ผู้หญิง
ใช่ผมผมก็บอกว่าอยากได้ลูกชายแต่ก็ตามใจน้องคิมไง
พี่หมากอยากได้ผู้ชาย เอาอ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่ขาวถามวิทยาศาสตร์นะมันคือธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติไหม เราอ่ะอยากทำธรรมชาติก่อนใช่แต่ว่าเรื่องเรื่องที่เคยบอกไปก็คือฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผมใช่อืม
แต่ว่าอยากเริ่มด้วยวิธีธรรมชาติก่อน
เริ่มด้วยวิธีธรรมชาติใช่
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็ถ้าถ้าสมมติว่าทำจริงๆอ่ะก็คงไม่ได้รู้ก่อนอยากให้คุณหมอ
ให้คุณหมอเลือกคัดสรรให้จัดสรรให้
อย่างนี้เลยใช่ อ่าใช่ใช่
คือเราไม่ได้แบบคิดว่าถ้าถ้าใช้วิธี
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับครับ อ่ะ
อ่ามีคนถาม
ล่าล่าสุด
เรื่องซับหน้า
ล่าสุดกับหนัง
อ๋อ
Netflix ที่เปิดตัวไปก็มีประเด็นเรื่องของการซับหน้า
ครับครับ ครับ ครับเห็นข่าวแล้วจริงๆส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแล้วก็สงสารแล้วขอโทษณิชาด้วยจริงๆไม่ได้ขอโทษไม่ได้ ดี เอ็ม ไม่ได้ไปส่งอะไรไปบอกเลยขอโทษณิชาด้วยที่ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนก็เห็นว่า ผมบู๊เสร็จผมต้องนั่งสอบสามต่อแล้วเหงื่อมันไหลจริงๆแล้วแบบ มันผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยบัตรผมไม่โอเคเพราะว่าผมมองหน้าแฟนคลับแล้วแฟนคลับบอกว่าผมผมพี่หมากแล้วผมก็ไม่เห็นไงผมก็เลยหันไปให้น้องดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นจังหวะนั้นพอดีที่แบบเออเฮ้ยช่วยทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองเออ
เพราะตอนนั้นมันคือเริ่มเริ่มบนเวทีเริ่มงาน
เริ่มพูดไปแล้วใช่แล้วก็เหงื่อแบบกำลังแบบเราใส่เสื้อหนังอะแบบเอา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่ว่าน้องณิชาได้อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละก็ก็ขอโทษด้วยที่น้องต้องมาตอบคำถามอะไรแบบนี้
ตอนแรกตอนแรกที่พี่หมากเห็นข่าวตกใจไหม
นะฮะ ตกใจไหมไม่เอาไม่ไม่ได้ตกใจเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรารู้ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะรู้ว่าจังหวะนั้นอ่ะมันไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยได้เพราะว่ากล้องมันรันไปแล้วพิธีกรสัมภาษณ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอจังหวะที่ที่ผู้กำกับพูดมั้งผมก็เลยหันมาเฮ้ยช่วยช่วยด้วยเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างนี้ก็รอบหน้าต้องระวัง
รอบหน้าต้องระวังแล้วรอบหน้าต้อง
ซับเอง
ทิชชู่ครับทิชชู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อ่ะ
อย่างนี้เลย
อ่ะไม่พี่ถามข้อสุดท้ายแล้วกันคิมบอกว่าให้หมากถอดน้อยๆลงหน่อยถอดได้แต่ว่าไม่ต้องโชว์เยอะ
ฮะ โอ้แค่นี้เองเหรอ ไม่ได้ถอดอะไรเลย
หมายถึงเวลาไปทะเลไป on the beach อย่างเงี้ย
อ๋อเอา
ไม่ได้เอาเสื้อจากกรุงเทพไปหรอก
ใครใครเขาใส่เสื้อว่ายน้ำ
ไม่ไปบอกเมียเธอไม่ต้องบอก เมียเขาปากถามมาก
ทำไมหมากต้องแบบกบฏกับคิมด้วยอ่ะ
ไม่ได้กบฏ
เออ
เราก็ตามนั้นเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอะใช้ชีวิตเราก็ activity เราก็ว่ายลงน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยตรงไหนมันดูดีตรงไหนมันสวยอะไรเราก็ถ่ายรูปนั่นเอง
จริงๆตั้งแต่แต่งงานมาเราถอดเยอะกว่าตอนโสดนะ
ไม่เลยนะ ไม่เลยนะไม่ได้ถอดอะไรเยอะเลยไม่รู้สึกเลยอะ
เวลาไปทะเลไง
ทะเลก็ต้องถอดเสื้อ
เออไม่งั้นพี่ถามแล้วว่าเขาห่วงมากกว่าตอน
ตอนที่ยังไม่แต่งแน่เลย
เป็นแฟนนะ
เออรู้สึกว่าห่วงมากขึ้น
ใช่เพราะเขาดูแบบแสดงแบบโชว์แหวนนะจ๊ะโชว์แหวนถ้าพก
ใช่ใช่ ไม่นี่ <laughs> ก็ห่วงมากขึ้นแต่ดีแล้วไงก็ก็ดีแล้ว
เขาห่วงยังไงมากขึ้นรู้สึกว่าภรรยาเราแบบ มากกว่าแฟนตอนเขาห่วง
<laughs> ก็ไม่รู้สึกอะไรเรารู้สึกว่าดีนะเราอบอุ่นแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
พอเขาห่วงทีไรก็จะโชว์แหวน
<laughs> ว่าฉันนี่สามีฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ติดก็ทะเบียนสมรสจะถือ
นี่ไงนี่ไงแล้วเราก็มีภรรยาแล้วนี่ไง เออ
อันนี้ก็เลยทำให้เขาสบายใจ
นี่ไง
เออมีมีมีอ่ะสุดท้ายฝากบอกคิมว่าเป็นยังไงบ้างไม่ต้องกังวลมาก
ไม่ต้องกังวลก็อยู่ด้วยกัน <laughs> ก็ถ่ายให้นั่นแหละ <laughs> เออเออใครจะถ่ายไม่งั้นใครจะถ่าย เออ
อ่า
ขอบคุณครับ
เกิดจากพี่มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ